นักแสดงสาวคุณแม่ลูกสี่อย่างพลอยชิดจันทร์นะคะที่ได้ออกมาโพสต์จดหมายขอโทษค่ะหลังจากที่เจ้าตัวค่ะทำการรีวิวหลังจากที่ซื้อบ้านมาถึง4หลังด้วยกันนะคะในช่อง YouTube ของตัวเองค่ะ จากกรณีที่นักแสดงสาวพลอยชิดจันทร์นะคะโพสต์คลิปรีวิวประสบการณ์ซื้อบ้านหรู4หลังรวมมูลค่ากว่า60ล้านบาทในโครงการบ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในเชียงใหม่นะคะที่ซื้อมา7ปีเนี่ยก็ต้องซ่อมแซมบ้านทุกปีค่ะผ่านช่อง YouTube ของเธอเองก่อนจะถูกคู่กรณีเนี่ยฟ้องเรียกค่าเสียหาย50ล้านบาทนะคะแล้วก็ส่งหมายศาลมาที่บ้านด้วยล่าสุดพลอยชิดจันทร์ได้โพสต์หนังสือขอโทษคู่กรณีใน IG ส่วนตัวค่ะซึ่งจดหมายเนี่ยก็ระบุว่าตามที่ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอในสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องความเสียหายของบ้านทั้ง4หลังที่ซื้อไว้นั้นเป็นเหตุให้บริษัทฟ้องเรียกค่าเสียหายในมูลละเมิดจากการเผยแพร่คลิปวิดีโอดังกล่าวในเนื้อหาที่ไม่ถูกต้องเกินความเป็นจริงค่ะอันก่อให้เกิดความเสียหายต่อบริษัทในเชิงรูปลักษณ์กับบุคคลในสื่อสังคมออนไลน์นะคะที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมากภายหลังที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ได้ให้คู่ความทั้งสองฝ่ายทำการเจรจาประนีประนอมกันเพื่อเป็นการยุติข้อพิพาทนะคะจึงได้ทำหนังสือฉบับนี้เพื่อเป็นการขอโทษในกรณีที่บริษัทต้องได้รับความเสียหายค่ะ